สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่ติดตาม ทางช่อง มาอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ กระท่อมริมน้ำครับ เป็นกระท่อมที่สร้างครับ ขึ้นมา เพื่อใช้สำหรับการพักผ่อนนะครับ ก็สร้างมา ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตัว โครงเป็นเหล็กครับเป็นเหล็กครับ ใช้เหล็กกล่องครับส่วนมากครับ ก็สร้าง ติดบริเวณริมสระนะครับ ริมสระ ก็ยังไม่เสร็จดีครับ ที่แรกก็นึกว่าจะ ใช้เงินน้อยครับที่ไหนได้ก็ ทำไปทำไปก็โอ้โห ใช้เงินเยอะ ครับ แต่ก็ มีความสุขนะครับ ที่ได้ทำ ก็ติดกับ สระเลยครับ บรรยากาศเช้าๆครับ ตรงกลางสระก็ทำกระต๊อบ สำหรับ นั่งเล่น ด้วยนะครับก็ ทำกระชังปลาครับ เพื่อปลาได้ หลบร้อนครับ แล้วเราก็มาดูครับ รอบๆ บริเวณ ของ กระท่อมนะครับ ก็จะ ปูด้วย ไม้เทียมนะครับ ทำลูกกรงครับ กันตกกันลื่นกันถลายลงไปนะครับ หลังคาก็ใช้หลังคาสังกะสีครับ ก็ยังไม่เสร็จดีครับ ก็ รอบๆบริเวณก็ ปลูกต้นไม้ครับปลูกผัก นะครับ ตอนคืนมานี่ก็ได้ยินเสียง กบเสียงเขียดครับบรรยากาศก็ดีครับ ดีครับ นั่งเล่นเวลา ค่ำคืนครับ ก็ ทำเองนะครับ คนเดียวก็ทำไปเรื่อยๆครับ ก็จะเสร็จได้ ก็ใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งครับ ก็ ไม้ก็ยัง ไม่ครบครับ ก็ มาดูด้านล่างของ กระท่อมครับ ก็จะเป็น บ่อปูนครับ เลี้ยงปลาครับ ปลาสวยงามครับ ปลาหางนกยูง ก็เป็น บ่อเก่าครับ แต่ก่อนเลี้ยงปลาดุกครับ ก็ ปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยครับ อากาศดีครับเช้าๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าว่า ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ สำหรับการติดตามรับชมครับในวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับ